สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำคั่วกลิ้งหมูสูตรนี้ทำง่ายครับรสชาติจัดจ้านทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกแจ็คจะหั่นตะไคร้ก่อน1ต้น ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนำมาหั่นแฉลบ1เม็ด ตามด้วยใบมะกรูดสัก5ใบนะครับนำมาฉีกแล้วก็ซอยเป็นฝอยๆแบบนี้ แล้วก็พริกไทยอ่อนครับให้เราเด็ดเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับใส่ตามชอบ ทีนี้ก็ให้เราตั้งกระทะได้เลยครับแจ็คจะไม่ใช้น้ำมันในการผัดแต่ว่าใช้น้ำเปล่าครับใส่น้ำเปล่าลงไปในการผัดเนี่ยเล็กน้อยก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่พอเราสามารถเพิ่มได้ จุดไฟใช้ไฟกลางครับ แล้วใส่พริกแกงใต้ลงไป50กรัม ประมาณ3ช้อนโต๊ะครับ แล้วใส่กะปิลงไป1ช้อนชา ทีนี้ก็ผัดให้มีกลิ่นหอมเลยครับ ถ้ารู้สึกว่าน้ำน้อยเกินไปและพริกแกงก็ยังไม่สุกนะครับสามารถเพิ่มน้ำเปล่าได้ ทีนี้ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับครึ่งช้อนโต๊ะ ตอนนี้น้ำตาลก็ละลายแล้วนะครับพริกแกงก็สุกส่งกลิ่นหอมแล้ว ใส่หมูสับลงไปได้เลยครับหมูสับที่จะใช้ในวันนี้ก็คือครึ่งกิโลกรัม ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขั้นตอนในการผัดตอนนี้นะครับให้เราใช้ไฟกลาง ให้เราผัดเราคั่วไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุก นี่ครับตอนนี้เนื้อหมูสุกแล้วนี่ ปรุงรสต่อได้เลยครับ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ผงชูรสครับใส่เล็กน้อย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนในการที่เราจะผัดจะคั่วไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำเขาจะแห้งนะครับ ความแห้งเนี่ยเอาตามใจชอบได้เลยครับ ความแห้งแจ็คว่าแจ็คพอแค่นี้แล้วนะครับเดี๋ยวชิมรสดูก่อน อร่อยเลย เยี่ยมเลยครับ ทีนี้ก็ใส่ตะไคร้ซอยลงไปครับ พริกไทย ใบมะกรูดซอย พริกที่เราหั่นไว้ครับ แล้วก็ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมลืม <laughs> หอมลืมหอมลืม สีสันสวยงาม ความอร่อยยังติดอยู่เลย นะครับพอผัดคลุกเคล้าเข้ากันจนใบมะกรูดเนี่ยส่งกลิ่นหอมออกมาก็พอแล้วครับ ดีงามมากเนี่ย โอ้โห พอแล้ว ตักเสิร์ฟทานกับข้าวได้เลย ตักเสิร์ฟลงจานเลยครับ คั่วกลิ้งร้อนๆ กลิ่นหอม วันนี้ใช้พริกแกงสำเร็จที่ซื้อมานะครับ ใครจะโขลกเองก็ได้เดี๋ยวจะขึ้นสูตรไว้ให้ถ้าสำหรับการโขลกเองนะ สูตรสำหรับหมูครึ่งกิโลแบบนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปครับจะขึ้นสูตรไว้ให้ ก็จะได้1จานหน้าตาดีๆแบบนี้เลยนะครับทางบ้านลองเอาสูตรไปทำตามกันดูครับและอย่างที่บอกถ้าใครหาซื้อพริกแกงไม่ได้เนี่ยจะขึ้นสูตรไว้ให้ตรงนี้นะครับลองโขลกแล้วก็ทำกันดู ความอร่อยเนี่ยจะขอบอกว่าอร่อยข้าวหมดหม้อแน่นอนนะครับ สุดยอด และถ้าบ้านใครมีใบยี่หร่าสามารถใส่ใบยี่หร่าเพิ่มความเผ็ดร้อนได้นะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ